มองอีกมุม เปิ้ลไอริณ เผยทัศนคติต่ออาชีพแนวน้องไข่เน่า เรื่องราวของน้องไข่เน่าวัย สิบเก้า ปี หลังจากถูกจับกุมพร้อมแฟนหนุ่มวัย ยี่สิบ ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีการถ่ายทำคลิปวิดีโอโป๊เปลือย และนำไปเผยแพร่เข้าสู่เว็บไซต์ออนไลน์แฟน จนเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ล่าสุดเปิ้ลไอริณ ศรีแก้ว ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องอาชีพไว้ว่า ไม่เห็นด้วยกับการฟรีดอมอาชีพเซ็กซ์เวิร์กเกอร์ค่ะ ตอนเราอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี สามัญสำนึกไม่มั่นคงเลยสับสน มีแต่ความอยากรู้อยากลอง งุนงงกับการตัดสินใจ รู้สึกถูกชักจูงและถูกหลอกอยู่ตลอดเวลา และแม้ว่าเราไม่เคยเล่นหนังถึงเรทนั้น แต่การเลือกเป็นเซ็กซี่สตาร์ในวงการบันเทิงไทย ฟีดแบ็กต่อชีวิตไม่ได้สวยงามนักหรอก เรามักจะโดนแบ่งชนชั้น ทั้งจากทีมงาน เพื่อนร่วมงาน เอฟ ซี คนรอบข้าง และจนถึงสมาชิกในครอบครัวค่ะ บ่อยครั้งก็ได้รับการทรีตแย่ๆจากคนแปลกหน้า ที่ตัดสินเราลบๆ มองว่าชีวิตประสบความสำเร็จจากทางลัด โดยไร้สมอง ไร้ความสามารถ มันยากที่มีคนเข้าถึงการ Open Net Meet ในแบบของเรา และบ่อยครั้งยังต้องรับมือกับโรคจิตรูปแบบต่างๆ ต้องใช้สมองคอยแก้เกม เพื่อปกป้องตัวเองจากเหล่าผู้ชายที่ต้องการเข้ามาแบบเจตนาไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายด้วยค่ะ